สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้เรามาปลูกอ้อยกันนะคะ หลายคนนะคะ หลายคนก็สอบถามเข้ามาว่า Rainumchok ชัยภูมิปลูกอ้อยยังไงนะคะ นี่คือวิธีการปลูกอ้อยของ Rainumchok ชัยภูมินะคะ นี่เราปลูกเป็นร่องนะคะ ทำไมเราไม่ปลูกเป็นหลุม เพราะว่า เราไม่ได้มีอุปกรณ์ที่จะมาเจาะเป็นหลุมเป็นหลุมนะคะ คุณผู้ชม เราก็เลยทำตามที่ อุปกรณ์ที่เรามี หรือว่ามันจะสะดวกต่อเรานะคะ นั่นก็คือเราไถพรวนนะคะ ไถพรวนเสร็จนะคะ ไถพรวนเสร็จ เราก็ใช้รถไถเดินตามนะคะ กรีดเป็นร่องแบบนี้นะคะ คุณผู้ชม แล้วเราก็จะเอาท่อนอ้อยอะวางลงข้างล่างนะคะ ตอนนี้ถึงขั้นตอนไหนอยู่นะคะ ตอนนี้ถึงขั้นตอนการโรยปูนขาวนะคะ โรยปูนขาวทำไม โรยปูนขาวเพื่อฆ่าเชื้อราในดินนะคะ ซึ่งเรามองไม่เห็นหรอกค่ะว่าในดินนั้นมีเชื้ออะไรบ้างนะคะ เราก็เลยทำการป้องกันโดยการ โรยปูนขาวนะคะ ปูนขาวสามารถหาซื้อได้ตามร้านอุปกรณ์ทางการเกษตรนะคะ จะมีขายนะคะ ถ้าซื้อแยกน่าจะถุงละ 15 บาทนะคะ หรือถ้าซื้อยกห่อเขาก็จะมีอีกราคาหนึ่งนะคะ ลองไปหาดูนะคะสำหรับใครที่อยากโรยปูนขาวก่อนการปลูกอ้อยนะคะ หลังจากโรยปูนขาวแล้วเราจะทำยังไงต่อ ถ้าเป็นไปได้ก็ให้ตากดินไว้ก่อนนะคะ แต่วันนี้เราไม่ตากเพราะว่า เราเพิ่งยกร่องเมื่อวานนะคะ เราเพิ่งกรีดร่องเมื่อวาน เรากรีดร่องเมื่อวานตอนบ่าย วันนี้เราก็เลยมาปลูก เราจะไม่ตากดินก่อน เพราะว่าเวลาของเรามีน้อย เราก็จะรีบทำให้เสร็จนะคะ แล้วทีนี้ ก่อนหน้านี้เราทำอะไรไปบ้าง ก่อนหน้านี้คือเรารองพื้นนะคะ รองพื้นด้วยปุ๋ยเคมีนะคะ ปุ๋ยเคมีไม่ใช่สารเคมีนะคะ ปุ๋ยเคมีเป็นธาตุอาหารพืชนะคะ คุณผู้ชม อันนี้เรารองไปนะคะ เพื่อที่จะให้ อ้อยเราเติบโตได้ดีนะคะ อีกอย่างคือพื้นดินของเราพื้นที่ตรงนี้ค่ะ ปลูกอ้อยมาตลอดนะคะ แล้วธาตุอาหารในดินมันก็คงจะหายไปเยอะ ดินคงจะเสื่อมไปเยอะค่ะ พี่น้อง เราก็เลย โรยปุ๋ยเคมีก่อนนะคะ เป็นปุ๋ยรองพื้นนะคะ ปุ๋ยรองพื้นจะใช้สูตรไหนนะคะ สำหรับพี่น้อง ที่สอบถามเข้ามา เราจะรองพื้นด้วย ส่วนมากนะคะ จะลองสูตรเสมอสูตร หน้าเยอะนะคะ หน้าเยอะก็คือ เช่นนะคะ 21-00 อะไรประมาณนี้นะคะ คือนี่ไม่คล่องในเรื่องสูตรปุ๋ยนะคะ จะเป็นคุณผู้ชายเขาจะเป็นคนจัดการนะคะ นี่ก็เลยจะอธิบายไม่ค่อยได้เกี่ยวกับสูตรปุ๋ยนะคะ คุณรองพื้นด้วยปุ๋ยสูตรอะไรอะ
30-00
ไนโตรเจนเยอะค่ะ คุณผู้ชมก็คืออันเนี้ย30-00นะคะ ในช่วงของการรองพื้นก็คือเราจะเร่งในเรื่องของ ระบบรากระบบลำต้นนะคะ เพราะหลังจากนี้เราจะทำไงต่อหลังจากนี้เราคือก็จะเอา ท่อนพันธุ์มาวางนะคะ เราจะเอาท่อนพันธุ์มาวาง แต่คือต้องโรยปูนขาวให้เสร็จคือทำไปทีละขั้นตอนนะคะ คุณผู้ชม การโรยปูนขาวนะคะ การโรยปูนขาวโรยเยอะไหมโรยพอประมาณนะคะโรยพอประมาณไม่มีผิดไม่มีถูก ไม่มีว่าต้องเยอะต้องน้อยต้องอะไรนะคะ ก็คือเราโรยพอประมาณตามที่เราเห็นเหมาะสมนะคะ การโรยรองพื้นก็เหมือนกันนะคะ ไม่ต้องโรยหนาอันนี้ก็รองพื้นของเราไม่โรยหนาเราโรยบางๆนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูว่าเราโรยรองพื้นแบบไหนนะคะเนี่ยค่ะ จะไม่รองก็ได้นะคะ จะไม่รองก็ได้ นี่นะคะ การโรยรองพื้นปุ๋ยของเรานะคะ ถ้ามั่นใจว่าดินที่เราจะปลูกอะค่ะ เป็นดินที่ดีแล้วมีธาตุอาหารครบ อ้อยสามารถเติบโตได้ดี คุณผู้ชมไม่ต้อง รองพื้นก็ได้นะคะ หรือว่าจะลองเป็นอินทรีย์ลองเป็นอินทรีย์ก็ ขี้หมูขี้วัวนะคะ ก็ลองได้นะคะ ตามใจไปเลย การทำเกษตรนะคะ มันขึ้นอยู่ที่เราเรียนรู้ด้วยนะคะทำไปเลยค่ะทำไปเลยไม่ต้องไปกลัวนะคะ แล้วเราจะเห็นปัญหาเองว่าสิ่งที่เราทำไปนะมันได้ผลหรือไม่ได้ผลนะคะ โรยปูนขาวนะคะ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนการปลูกนะคะ นี่ค่ะทุกคนตอนนี้ก็ถึงขั้นตอนการปลูกแล้วนะคะ เราก็จะเอาท่อนพันธุ์นะคะ จะเอาท่อนพันธุ์ที่เราบ่มไว้นะคะ บ่มไว้ นี่ลักษณะท่อนจะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้คือท่อนโคนนะคะ คุณผู้ชมสังเกตได้ว่ารากจะขึ้นมาเยอะมาก แต่ว่า นอนะคะ นี่ รากจะขึ้นมาเยอะมากหน่อก็จะประมาณนี้นี่คือท่อนโคนนะคะ นี่คือท่อนโคนจะแบบนี้นี่คือการบ่มแล้วนะคะ ตานี้มันเสียนะคะ ทุกคนถึงรากจะเดินแต่มันก็ไม่ขึ้นนะคะ แบบนี้นะคะ คือตาอ้อยมันเสียแล้วนะคะ เราก็จะใช้ตานี้นะคะ แล้วก็ตาล่างนะคะ ซึ่งจะขึ้นช้าหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ นี่คือข้อดีของการตัดอ้อยแบบท่อนนะคะ ตาหนึ่งเสียก็ยังมีอีกตาหนึ่งนะคะ คุณผู้ชม ที่เราไม่ส่งอ้อยแบบข้อตาไปให้คุณผู้ชม ก็เพราะสาเหตุนี้นะคะ แล้วทีนี้น้ำหล่อเลี้ยงในลำตรงที่ตาเสียก็จะเยอะด้วยนะคะคุณผู้ชมจะช่วยหล่อเลี้ยงลำอ้อยที่ เราปลูกไว้ให้สามารถเจริญเติบโตได้ดี แต่ว่าคุณผู้ชมดู เรามีปัญหาตอนนี้คือมดแดงในไร่เราเยอะมากนะคะ ไม่รู้จะแก้ยังไงนะคะ คือมันเยอะเยอะซะจน ไม่สามารถใช้ ชิลท็อกหรืออะไรอย่างเงี้ยฆ่าได้แล้วค่ะ เพราะมันเยอะมากนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะวางแบบนี้นะคะนี่ให้ดู เราปลูกอ้อยแบบร่องนะคะ แต่เราวางเป็นช่วงนะคะ นี่ก็คือช่วงนะคะ ประมาณเมตรหนึ่งนะคะ คุณผู้ชมประมาณเมตรหนึ่งความห่างความถี่อยู่ที่เราพอใจว่าจะทำเป็นกอห่างกอถี่นะคะ ตามใจเราไปเลยเนี่ย นี่คืออ้อยที่เราบ่มแล้วรากก็จะขึ้นยาวแล้ว ถ้าเอาไว้นานกว่านี้ก็คือ มันจะหักหนอมันจะหักเราก็เลยต้องรีบปลูกนะคะเนี่ยค่ะ วางไปเลยนะคะ นี่วางไปเลย อันนี้ทำไมถึงวางคู่ เพราะว่าเนี้ยตามันเสียนะคะ คุณผู้ชมตามันเสียก็เลยต้องวางคู่แบบนี้ ถ้าตรงไหนที่ตามันดีก็วางต่อไปเลยนะคะ วางไปเลย วางแบบนี้นะคะ คุณผู้ชม หลังจากนี้ทำอะไรนะคะ หลังจากนี้เราก็เอาดินกลบนะคะ กลบแบบไหน สังเกตไหมคะว่าคุณผู้ชายเขาวางอ้อยนะคะเขาจะหันตาอ้อยออกด้านข้างทั้งหมดเลย อันนี้คืออ้อยที่บ่ม แต่ถ้าอ้อยที่เราไม่บ่ม เราจะวางไปเลย เราอย่าขี้เกียจนะคะ ที่จริงก็คือให้หันตาอ้อยออกด้านข้างขนานกับพื้นนะคะ เพื่อที่ว่าจะทำให้อ้อยไม่เน่า ตาอ้อยไม่เน่า ถ้าวางลงไปอย่างนี้ปุ๊บ มันก็จะขึ้นช้า ตาบางครั้งตรงนี้อาจจะเน่านะคะ ถ้าโดนฝนหรือว่าถ้าโดนความร้อนเยอะๆนะคะ แต่ถ้าวางแบบนี้มันก็จะขนานนะคะ จะไม่โดนกดนะคะ คุณผู้ชมนี่เราก็กลบดินไปค่ะกลบดินแบบนี้นะคะ อันนี้รากมันขึ้นแล้วเรากลบดินให้มิดท่อนเลยนะคะ กลบดินให้มิดท่อนแบบนี้นะคะ นี่ อันนี้ก็คือเสร็จแล้วนะคะ หลังจากนี้ทำอะไร หลังจากนี้ ถ้ากลบดินแบบนี้เสร็จแล้วก็รดน้ำนะคะรดน้ำถ้ามันเยอะเราก็คุมหน้าดินไม่ไหว เราก็จะไม่คุม แต่เราก็จะรดน้ำนะคะ ให้หน้าดินมันเปียกไว้นะคะ รากมันจะได้เกาะกับดินนะคะ คุณผู้ชมรดน้ำพอชุ่มนะคะรดน้ำพอชุ่มไม่ต้องเยอะมากนะคะ นี่ก็คือเสร็จแล้วสำหรับขั้นตอนการปลูกอ้อยของเรานะคะนี่สำหรับใครที่จะเอาไปเป็นแนวทางก็เอาไปเป็นแนวทางได้นะคะ ปรับใช้ตามชอบตามความเหมาะสมของเรานะคะ มันไม่มีสูตรตายตัวนะคะคุณผู้ชมเอาไปใช้ได้นะคะ แล้วแต่เราชอบเนาะเนี่ยตอนนี้เรากำลังวางท่อนนะคะ ผู้ชายวางเดี๋ยวนี้จะเป็นคนกลบดินนะคะ ช่วยๆกันนะคะ เพราะว่าถ้าแดดร้อนก็จะทำงานกันไม่ไหวนะคะเนี่ยค่ะ มันไม่มีสูตรนะคะ ชอบห่างชอบทีวางไปเลยนะคะ ชอบห่างชอบทีอยู่ที่เรานะคะ จะวางเมตรครึ่ง จะวางเมตรหนึ่งจะวาง30เซนอันนี้ก็แล้วแต่เรานะคะ แล้วถามว่าแบบไหนมันได้ผลดีลองทำดูค่ะ คุณผู้ชมลองทำดูว่าแบบไหน เราชอบมันจะเหมาะกับเรา แบบที่เราชอบแบบที่เราเห็นความสำเร็จ ว่ามันสวยว่ากอมันพอดีนั่นก็คือมันก็สำเร็จไปแล้วระดับหนึ่งเนาะเนี่ยค่ะ แล้วแต่เราเลยนะคะ สำหรับเราก็จะวางแบบนี้ระยะห่างของร่องของเราก็จะประมาณนี้นะคะนี่ ดูค่ะ ประมาณ1.50 เมตรมั้งคะประมาณนะคะประมาณโดยสายตานะคะ นี่ก็คือเสร็จแล้วนะคะสำหรับการปลูกอ้อยของเรานะคะนำไปปรับใช้ได้นะคะสำหรับใครที่ดูคลิปของเราก็เอาไปปรับใช้ได้นะคะ ชอบก็กดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามให้ด้วยนะคะ ไม่ชอบก็ต้องขออภัยนะคะเพราะว่า เราก็ทำตามที่เรา คิดว่ามันเหมาะกับเรานะคะคุณผู้ชมคะ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะแล้วเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ